นี่คุณผู้ชมดูภายในซะก่อนนะฮะคันนี้คือรุ่นพิเศษนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris นะฮะ 1.2 นะครับ Sport Premium X Urban นะฮะตัวพิเศษเลยนะครับ คันนี้ปี 2022 คุณผู้ชมได้รถบ้านด้วยนะฮะสีแดงเดิมโรงงานนะครับชุดแต่ง X Urban รอบคันนะครับยกสูงเดิมโรงงานมาให้แล้วใครสนใจนะครับผมตามผมไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มรีวิวละเอียดเหมือนเช่นเคย สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมเจ้าอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับผมราคาดีและก็เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับรถบ้านมือเดียวออกจากป้ายแดงเลยคุณผู้ชมนะฮะ นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงสีแดงเดิมโรงงานเลยใครที่ชอบสีแดงเป็นทุนเดิมนะครับสีพิเศษนะฮะต้องคันนี้เลยเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport Premium X Urban คุณผู้ชมเป็นรุ่นพิเศษ X Urban ของแต่ง X Urban รอบคันนะฮะสภาพสวยกริบนะฮะนี่ดู ผู้ชมรถบ้านมือเดียว ประกันวารันตีศูนย์ยังเหลือให้ใช้อีกเพียบนะฮะกับคันนี้เลยนะครับปี 2022 ผู้ชมนะฮะแล้วก็เลขไมล์ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเอง 90,000 โลไม่ถึงแสนโลนะครับ วารันตียังเหลือนะฮะแล้วรถสภาพจะดีแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรีวิวแบบละเอียดคุณผู้ชมนะครับ ราคาประมาณ 479,000 บาทคุณผู้ชมป้ายแดงเนี่ยออกใหม่เนี่ยประมาณ 700,000 กว่านะครับแต่วันนี้พอเป็นมือ2เหลือเพียง 479,000 เท่านั้นนะครับแล้วก็ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผม ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสวยยังไงคุณผู้ชมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรดาร์แจ้งเตือนออกนอกเลนเรียบร้อยเซ็นเซอร์ Adaptive Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นโลโก้เคลือบอะคริลิกแบบนี้คุณผู้ชมนะครับเป็นเรดาร์ของเขานะฮะ เป็นกล้องเรดาร์เลยนะครับตัวนี้กระจังนะฮะกระจังหน้าเนี่ยนะฮะลวนเลยคุณผู้ชมเป็นดีไซน์ทรงรังผึ้งสีดำ piano black แบบนี้สภาพนี่สวยกริบเลขทะเบียน 7316คุณผู้ชมได้ป้ายนี้ไปเลยไฟนะครับผมก็ใช้เป็นไฟเลี้ยวเนี่ยใช้เป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะแล้วก็ Daytime Running Light เป็น LED นะครับตัวนี้โคมไฟเดิมไม่แตกไม่ร้าวผู้ชมไม่มีเหลือง นะฮะไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับติดมาเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มตัวนี้ตัว X Urban เนี่ย โช้คเนี่ยจะสูงกว่าตัวยาริสทั่วไปเนี่ยนะครับเนี่ยจะสูงกว่ายาริสโฉมนี้นะครับ เขาจะสูงกว่าทำให้ลุยได้มากกว่านะครับโช้คเนี่ยมีการสูงขึ้นนะฮะ เพราะว่าเจ้ายาริสเนี่ย ทำมาเพื่อความสมบุกสมบันมากขึ้นตัว X Urban ก็เรียกได้ว่า จัดมาแบบสวยๆเลยไม่ว่าจะเป็นชุดเบาะชุด เรื่องของโช้คอัพนะฮะ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่เพิ่มเข้ามามีค่อนข้างเยอะเลยใครจะหาไว้ใช้ Eco Car สักคันหนึ่งผมมองไว้ว่าเป็นตัวพิเศษดีกว่า X Urban ผู้ชมคุ้มแน่นอน 479,000 คันนี้ได้กล้องบันทึกหน้าเรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์เรดาร์มาครบนะฮะแล้วดูรอยตรงรอยต่อตัวรถเดิมๆสีเดิมทั้งคันคุณผู้ชมนะครับสีเดิมๆทั้งคันเลยสันเหลี่ยมตัวฝาโปรงอะไรพวกนี้สวยใสไร้รอยขีดข่วนนะครับรอยต่อแนบสนิทแล้วก็ดูตัว ชุดแต่งนะฮะเขาจะมีคิ้วซุ้มล้อมาแบบนี้อันนี้คือคิ้วซุ้มล้อเดิมนะที่พาดยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับอันนี้คือเดิมเลยคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะครับสภาพสวยกริบนะฮะแล้วก็ตัวล้อนะครับที่เป็น แม็กนะครับดูตัวรอยปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับเป็นแม็กสีดำเทานะฮะ สภาพสวยกริบนะฮะคันนี้ก็ได้ยางปี 2000 ยางน่าจะติดรถนะคันนี้ นะครับปี 2022 แล้วก็ดิสเบรก ABS คู่หน้านะฮะโลโก้ตัว X นี่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้ถ่วงน้ำหนัก balance ล้อมาให้เรียบร้อยครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมคุณผู้ชมนะฮะ mark สีเดิมโรงงานมีให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับนี่คุณผู้ชมกระจกเดิมโตโยต้า นะฮะกระจกด้านข้างด้านมองมุมอับสายตาหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับได้เป็นสีดำนะฮะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ด้านข้างตัวรถนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมต้องบอกได้เลยว่าคมสวยทุกมุมนะฮะหลังคาจะเป็น black top หลังคาดำคุณผู้ชมนะฮะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนมานะครับมีครีบฉลาม shark fin ให้แล้วเรียบร้อยกันสาดนะครับด้านข้างตัวรถมีมาให้ มือเปิดนะฮะติดกันรอยนะครับจากศูนย์มาให้เป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับใช้งานได้จริงนะคุณผู้ชมกันรอยได้จริงด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับภายในจะเป็นเบาะพิเศษเบาะตัว X Urban นี่ เบาะจะเป็นตัว X คุณผู้ชมปักตัว X เลยโลโก้ตัว X แบบนี้นะฮะสีน้ำตาลดำนะครับ มันจะไม่น้ำตาลหรอกมันจะเป็นสีแบบออกเลือดหมูหน่อยนะฮะโครงสร้างนะครับเดิมแน่นอนคันนี้นะครับโครงสร้างสวยนะคุณผู้ชมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมรับประกันให้นะฮะมีบริษัทนอกมาตรวจรถให้นะครับ มีช่างจากข้างนอกมาตรวจรถให้274รายการ284รายการนะครับตัวนี้ซอกน็อตเสา A นะฮะสภาพสวยกริบนะฮะตัวนี้ นี่ ครับ น็อตเดิมนะฮะสีเดิมเลยนะครับ scuff plate ตรงพื้นนะฮะปั๊มโลโก้ยาริสมานะครับไม่หลุดไม่ล่อนนะฮะคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าบันไดเนี่ยไร้รอยขีดข่วนนะครับอาจจะมีตัวยาตรงนี้ที่หลุดบ้างนะฮะแต่ผมจัดการให้ช่างแก้ไขให้นะครับ ซอกน็อตเสา B นะครับเบอร์ 11 ไม่ถอดไม่ขันนะฮะน็อตเดิมเลยนะครับผู้ชมนี่น็อตยึดแฝงประตู แผ่นเพจเลเบลนะครับผลิตคันนี้ปลายปีนะครับเดือนธันวาปี 2022 นะฮะผลิตมานะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าผลิตปี 22 ก็จดใช้งานปี 22คุณผู้ชมนะครับ เดือนธันวาก็ใช้งานเดือนธันวาเลยนะฮะแผงประตูนะครับก็จะเป็นบุหนังบุนุ่มมาตรงนี้จะเป็นที่วางแขนเป็นหนังหมดเลยนะครับเดินด้ายสีขาวนะครับสภาพสวยกริบ กระจกนะฮะมีสัญลักษณ์โตโยต้าโต้รามนะครับผม นี่เดิมๆมาเลยคุณผู้ชมนะฮะ สภาพเนียนกริบนะฮะ คันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะฮะ 0648436587 ผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการคุณผู้ชมดู นะครับใครอยากจะหารถคันแรกไว้ใช้เนี่ยผมแนะนำเลยนะเป็นเจ้ายาริสนะครับคันนี้ X Urban โอ้โหตัวพิเศษจริงๆนะครับนี่ดูผู้ชม สปอร์ตคีบ robot โรงงานนะฮะมาครบเลย นะครับโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะฮะ ก็คือสีพิเศษด้วยไงสีแดงใครที่ชอบสีแดงเป็นทุนเดิมนะครับ นี่ต้องคันนี้นะครับสวยจริงนะฮะแผงประตูนะครับผมหุ้มหนังบุนุ่มมาค่อนข้างสวยลำโพงมีมาให้ครบนะครับแอร์แบ็กมีให้7ใบเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับผมบอกได้เลยว่ายาริสนะฮะทำออกมาได้ค่อนข้างดี นะฮะมีช่องชาร์จนะครับ ช่องชาร์จ USB นะฮะ2ช่องมีฝาปิดมาให้ผ้ายงผ้ายางไม่มีเสื่อมนะครับตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะหนังอย่างดีทั้งหน้าและหลังปักโลโก้ตัว X มานะครับสภาพสวยประตูแน่นคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะครับโครงสร้างดีแน่นอนโช้คอัพช่วงล่างเดิมด้านหลังใช้เป็นดรัมเบรกนะฮะ ไฟท้ายนะครับใช้เป็นหลอดฮาโลเจนปัดน้ำฝนไล่ฝ้าครีบฉลาม shark fin นะครับมีให้ไฟเบรกโดยสารมีให้กล้องนะฮะบันทึกทั้งหน้าและหลังมีให้เลยนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังเลยนะคุณผู้ชมติดมาจากศูนย์นะคันนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวชุดแต่ง X Urban มันจะมีกล้องบันทึกมาให้ตรงนี้เห็นไหม นะฮะหน้าหลังและดูโครงสร้างนะครับฝาท้ายนะฮะน็อตไม่มีขยับ นะครับรางน้ำนะฮะด้านหลังเดิม นี่ตัวยึดโช้คนะฮะไม่เคยแกะเลยไฟเดิมใช้ไทโคยโตะผู้ชมยี่ห้อไทโคยโตะเท่านั้น นะฮะ นี่รางน้ำเดิมทั้งสองข้างซ้ายขวาคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมแล้วก็ไฟท้ายนะฮะมีมาให้ นะครับ ถาดรองท้ายนะฮะหรือว่าตัว ชุดป่าชุดซ่อมนะครับอยู่ครบนะฮะ ยาริสเนี่ยนะครับถ้าเป็นปีใหม่ๆเนี่ย ยางอะไหล่จะไม่มีมาแล้วนะครับจะมีเป็นชุดปะชุดซ่อมแทนนะครับก็จะเป็น ชุดปะชุดซ่อมฉุกเฉินนะฮะ ติดมาให้นะครับยางอะไหล่จะไม่มีแล้วก็กันชนด้านท้ายนะครับก็จะติดตกแต่งมานี่เป็นสีเงินแบบนี้ด้านท้ายนะครับแล้วก็มีโลโก้ตัว X Urban นะครับผมนี่ X Herbal นะฮะเป็นตัวพิเศษนะครับชุดแต่ง X Herbal รอบคัน นะฮะแม็กเมิกนะครับหรือว่าจะเป็นคิ้วขอบนะฮะ ตัวนี้เดิมหมดนะครับ อันนี้คือแต่งมาจากศูนย์แล้วนะฮะคือสวยไปอีกแบบผู้ชมนะครับใครที่อยากจะได้ยาริสที่ไม่ใช่เป็นตัวธรรมดานะฮะนี่เลยผู้ชม X Herbal ตัวพิเศษ นะฮะ Sport Arc ชัดเจนนะฮะนี่ดู โครงสร้างสวยผมรับประกันการันตี warranty ให้เลยนะฮะว่ารถแท้เดิมนะครับรถ คือรถบ้านจริงๆมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะฮะ สภาพสวยกิ๊บนะฮะซอกนงซอกน็อตนะครับ scuff plate ตรงพื้นปั๊มยาริสมาสวยๆแบบนี้นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมนะครับผม นี่คุณผู้ชม ซอกน็อตนะครับผมเสา A เสา B นะฮะพวกนี้สวยหมดสติ๊กเกอร์มกมาร์คสียังอยู่นะฮะโครงสร้างตัวรถต้องบอกเลยว่าเกรด A จริงๆครับใครอยากได้นะฮะเจ้ายาริส 1.2 นะครับ Sport X Urban Premium คันนี้ติดต่อมาหาผมได้เลยครับ 479,000 เท่านั้นคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 7-8,000 ประมาณนี้นะครับ กระจกนะฮะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีมาให้นะครับตัวนี้ตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังหมดปีกเบาะไม่มียุบนะ คันนี้ยังไม่เคยซ่อมเบาะมาเลยนะครับผมอันนี้คือเบาะเดิมเลยนะ ฮะเบาะเป็นโลโก้ตัว X นะครับเบาะปรับพับ manual นะฮะ ตัวแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมนะฮะ เนี่ยแป้นเบรกแป้นคันเร่งยังใหม่อยู่เลยนะครับเห็นไหม นะครับไม่ค่อยได้ใช้งานหนักแล้วดูตัวรางเลื่อนเบาะนะครับไม่มีสนิมผุก่อนมานะ โอ้โหตัวนี้ปุ่มเยอะมากคุณผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวกันลื่นกันถลายนะครับผมแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ A off นะฮะปุ่ม push start จะอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับออปชั่นค่อนข้างล้นเลยคันนี้นะฮะ กุญแจนะครับจะเป็นแบบ Smart Entry Keyless นะฮะเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมนะฮะกุญแจจะเป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับผมมีกุญแจสำรองไปให้นะฮะเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม push start ได้เลย นี่นะครับมาตรวัดเข็มเรือนไมล์ก็จะติดแบบนี้ นะฮะ เห็นไหม นะครับ ตัวจอกงจอกลางก็จะติดขึ้นมาโตโยต้าแบบนี้ นะฮะระบบความปลอดภัยนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมแก้ให้นะฮะมันเป็นเซ็นเซอร์นะครับระบบความปลอดภัยนะฮะ อาจจะไปล้างรถไปโดนสายไฟอะไรสักอย่างนะครับถึงขึ้นเตือนแบบนี้แน่นอนแต่รถใหม่จริงๆมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับ ระบบ Eco อะไรต่างๆนะฮะสามารถดูได้เลยปรับความสว่างอะไรได้หมดนะครับ เซ็นเซอร์ LDA นะครับเซ็นเซอร์ออกนอกเลนนะฮะเปิดปิดปรับได้ นะครับมาตรวัดเลื่อนไมล์จะเป็นแบบเข็มเรืองแสงแบบนี้นะครับผมเลขไมล์ 98,000 โลคุณผู้ชมเข้าศูนย์ดูแลตลอดนะฮะ maintenance ตลอดนี่เห็นไหม นะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะฮะมีใบ warranty มีใบเข้าศูนย์ให้นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะเป็นหุ้มหนังแบบนี้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยนะฮะ ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับมีแอร์แบ็ก7ใบคู่หน้าหลังนะครับพร้อมเลยใต้เบาะ ตัวจอนะครับจะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ USB Bluetooth นะครับ AirPods สั่งการด้วยเสียงก็ได้นะคุณผู้ชมแล้วดูตัวกล้องถอยนะครับเส้นบอกระยะชัดเจนแบบนี้อันนี้คือกล้องถอยเดิมจากโรงงานนะฮะตัวแอร์นะครับเป็นระบบออโต้นะหน้าปัดหน้าจอจะเป็นดิจิตอลหมดนะคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ พัดลมอะไรต่างๆปกติหมดแอร์โตโยต้านี่ต้องบอกเลยว่าเย็นมากๆนะฮะ ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็น ด้านล่างก็จะเป็นในช่วงของที่วางแก้วหัวเกียร์นะครับหุ้มหนังมานะฮะเกียร์แบบขั้นบันไดนะเป็นเกียร์ CVT เกียร์ CVT เนี่ยค่อนข้างทนอยู่แล้วคุณผู้ชมถ้าเทียบกับเกียร์ปกตินะฮะ เกียร์ CVT เนี่ยทนมากและเข้าง่ายอัตราการตอบสนองของเกียร์เนี่ยดีซ่อมไม่แพงไม่ยากนะครับถ้าเป็นเกียร์ CVT นะมีเกียร์ S เกียร์ B เกียร์ต่ำไว้ขึ้นลงทางลาดชันได้หมดนะครับคุณผู้ชมเดินทางไกลขับขี่ในเมืองนะครับยาริสตัวนี้ก็ตอบโจทย์เบรกมือ manual ซ่อมง่ายคุณผู้ชมนะครับมีปลั๊ก outlet charge มีที่วางแขนพักศอกเล็กๆน่ารักน่ารักไว้ให้นะฮะเอกสารคู่มือเล่มดำอยู่ครบนะฮะไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนคุณผู้ชมนี่ นะครับเล่มดำอยู่ครบเลยนะครับสมุดมาจากโตโยต้าเลย นะฮะ ลำโพงมีให้รอบทิศทางนะครับผมกระจกตัดแสงเป็นแบบออโต้นะ ฮะไม่ใช่ตัดแสง manual นะตัดแสงออโต้เลยนะครับผมตัวนี้หลังคาเป็นสีดำหมดนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชอบ ภายในสีดำเป็นทุนเดิมเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ นี่ไฟติดครบนะฮะ กล้องบันทึกหน้าจอนะครับ นี่จากศูนย์ก็มีมานะ ถ้าเป็น X-Urban เนี่ยมีกล้องบันทึกหน้าจอมาแล้วก็ตัวกล้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหมดเลยคุณผู้ชม นะฮะจะเป็นกล้องเรดาร์หมดเลยตรงเนี้ย นะครับ หลายคนถามว่าเอ้ยใหญ่ๆนี่มันคืออะไรนะฮะมันเป็นกล้องคุณผู้ชมนะครับเป็นเรดาร์จับสัญญาณนะฮะรถด้านหน้าหรือว่าออกนอกเลนนะครับมันจะเป็นกล้องตัวนี้แหละนะฮะคอนโซลต่างๆทุกอย่างภายในนะครับจะเป็นสีดำหมดช่องแอร์นะฮะแอร์เย็นมากนะแอร์หนาวมากเลยสำหรับเจ้ายาริสน้ำมันเติมไปให้แล้วเต็มถังคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวพวก สัญญาณอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้เคลียร์ให้คุณผู้ชมนะครับมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนการชนมาให้ครบเลยนะครับภายในหรูหราแบบนี้ในราคา 479,000 คุณผู้ชมราคาดีมากนะฮะ แล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ เครื่องยนต์เป็น VVT-iE นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับผมเป็นเบนซินล้วนนะฮะเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลคุณผู้ชมดู นะครับ การนี่ยังลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดอยู่เลยนะฮะไม่มีควันไหลควันเยิ้มแน่นอนนะครับเครื่องยนต์เดิมนะฮะ บล็อกเครื่องเดิมไม่เคยแกะเลย นะครับฝาเครื่องไม่เคยถูกถอดถูกแกะ เสียงเครื่องเดินนิ่งมากนะครับ นะฮะเอามาดูกันต่อคุณผู้ชมนะฮะ แบตเตอรี่แรงต่างนะครับผมเดิมแท้หมดนะฮะ 3K นะฮะเบ้าโช้คนะฮะคุณผู้ชมดู สีดีแดงแจ๊ดเลยนะฮะ โครงสร้างนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะฮะคานปีกนกซ้ายขวา นี่คุณผู้ชมสภาพใหม่กริบนะฮะพัดลมสายพานทำงานปกตินะ ฮะ ไฟเดิมใช้ไทโคยโตะนะครับยี่ห้อไทโคยโตะเท่านั้น นะคานสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับคมๆสวยๆแบบนี้ คุณผู้ชมปั๊ม 1R 1L นะครับ นี่ฝาเครื่องเดิมคุณผู้ชม ปั๊มโลโก้โตโยต้ามาตรงนี้นะฮะแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์นะฮะยังอยู่ครบทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมสีไม่เคยทำมานะครับใครที่สนใจกับยาริสนะฮะ 1.2 X Urban อยู่ติดต่อหาผมได้เลย 479,000 บาทนะฮะฟรีดาวน์จัดย่อยเต็มผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใครสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมเซลล์หนวดต้องขอลาไปก่อนใครอยากดูรุ่นไหนอีกคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนี้ลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ